คุณน้าธิดานะคะ ถามว่าหยุดภาวนาไปพักใหญ่ด้วยความเจ็บป่วย หลังจากเริ่มกลับมาภาวนาก็เริ่มเห็นเริ่มแยกรูปแยกนามได้ เห็นกายไม่ใช่เราเป็นบางครั้ง ขอคำแนะนำว่าควรปฏิบัติอย่างไรต่อค่ะ
บางที การหยุด พักไประยะหนึ่งมันก็เป็นการ reset ได้เหมือนกันนะ reset ความเชื่อ reset ความคิดวิธีคิดวิธีเชื่อ reset ความเชื่อมั่นว่ามาถูกแน่ๆแล้วฉันทำมาได้แล้วฉันทำมานานแล้ว reset ว่าเฮ้ยมีตัวเราเป็นผู้ปฏิบัติภาพตัวตนของผู้ปฏิบัติเนี่ย แล้วก็ reset ไอ้ ความตั้งใจ ที่จะทำ นะที่มันเหมือนทุกอย่างเนี่ยเรากลับไปเป็นเฟรชชี่ใหม่ไปเป็นเด็กประถมใหม่ แล้วก็เปิดใจได้กว้างได้เต็มที่ นะ นี่ ทำยังไงต่อ มันไม่มีหรอกที่มาเริ่ม 100% นับ 100% มันมีแต่นับหนึ่งที่ก้าวแรกที่จะออกเดิน แต่ว่าไอ้เป้เสบียงที่มันพกอยู่ติดหลังเนี่ย มันก็ยังเป็นของเดิมที่สะสมมาแล้ว เพราะฉะนั้น มีอะไรกำลังปรากฏให้รู้โดยความเป็นของไม่เที่ยง นะตั้งโจทย์ไว้อย่างนี้ มีอะไรกำลังปรากฏให้รู้โดยความเป็นของไม่เที่ยงได้ ก็ให้ดูอันนั้นก่อนไม่ต้องสนใจอย่างอื่นแล้วเวลาสนใจ ดูความไม่เที่ยงของภาวะต่อหน้าต่อตา นะ ให้ดูสิ่งนั้นไปอย่างเดียว อย่าดูสิ่งอื่นไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นให้ล้างให้หมดให้ล้างว่าเคยเรียนรู้เคยประสบเคยทำอะไรยังไงมาเหลือแค่สิ่งเดียวที่กำลังปรากฏต่อหน้าต่อตาว่ากำลังแสดงความไม่เที่ยงนะฮะ